สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์นี้นะคะ สวัสดีวันหยุดค่ะเพื่อนๆ มึงดูแมงแคงมื้อนี้อินทิราก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านนะคะเด้อ น่าทำไมพุ่นน่ะแมงแคงหลายๆ ยามมันถึงน้ำมันสิฟงขึ้นมา สิไต่ขึ้นมา เต็มเฮือนเต็มซ่านค่ะ แฮ่งหน้าร้อนแฮ่งหลาย น้ำผักน้ำหญ้า อันนี้หน่อยเด้นี่ อันนี้หน่อยเด้นี่ อีกจักหน่อยอากาศร้อนแฮ่งหลาย เห็นบ่พี่น้อง แค่อยู่มันมาเหี่ยวใส่ตา เยอะมาก แต่คนว่าเขาว่าทางบ้านเรากินอยู่เดะ เอาไปตำแจ่วเขาว่า แต่ข้าน้อยบ่กิน ข้าน้อยว่ามันขิว แมงดาไคอยู่ เห็นบ่ โอ้ย จั่งแม่นหลายคักหลายแน่ พู พู กำแต่ละบาทนี่เป็นได้ ซาวแต่ละบาทได้เป็นกำพู้นเดะพี่น้อง อืม คนมักกินก็เขาก็สิออนซอนอยู่เนาะ อืม อืม เนี่ย ยุหยะหยะยุ แรงมาก วันนี้อยู่บ้านทำคลิปสบายๆ ตอนแลงก็จะไปกรึบในเมือง จะไปนอนในเมืองคืนนี้ คิดว่า ไปหากินตำบักหุ่ง ต้มออกต้มอึ่งอยู่ในเมือง แต่ว่าเขาบ่กินอึ่งดอกว่า เว้าซื่อ พี่น้อง หลายหลาย โอ้ย บ่มีไผสนใจแหน่บ่ จับขายซะบ่ จับขายก็กิโลละหกสิบห้าดอลพู้นเดะนี่ แต่กว่าสิได้กิโลหนึ่ง คือแมงสะดิ้งจิโปมหยังอยู่นี่ก็กิโลละหกสิบห้าดอล แมงจีนูนแห้งแพง แมงกุจีแพงก็ขายแมงกุจีแพงอะไรก็ขาย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้าธรรมชาติของแมลงมาลงให้ดูนะคะ วันนี้อิทราไม่ได้ไปแลนรถนะคะ ข้านค่ะวันเสาร์ นี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย